สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากอิหร่านและรัสเซียสูญสิ้นอิทธิพลในซีเรีย โดยมีอาหมัดอันซาราจากกองกำลัง HTS ผู้ซึ่งตุรกีสนับสนุนเข้ามาเป็นประธานาธิบดีแทน แต่การลงอำนาจของอันอาซาดอดีตประธานาธิบดีซีเรียที่มีรัสเซียกับอิหร่านหนุนหลังนั้นครับ อิสราเอลถือโอกาสรุกยึดดินแดนรอบพื้นที่โกลันไฮเพิ่มเติม และทำลายคลังอาวุธหนักทั้งหมดที่มีในซีเรีย รวมถึงแนวโน้มที่จะรุกพื้นที่ทางตอนใต้กรุงดามัสกัส เพื่อเป็นดินแดนของชาวดรูซ เรียกว่าไม่ให้รัฐบาลซีเรียใหม่ มีความสามารถทางทหารเหนืออิสราเอลได้ โดยเมื่อต้นสัปดาห์นี้นั้นครับกองกำลังติดอาวุธของรัฐบาลซีเรียชุดใหม่ ได้นำเครื่องบินฝึกแบบ L39 และเครื่องบินรบแบบ Su22 ขึ้นบินเป็นครั้งแรก กระทรวงกลาโหมซีเรียเผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอที่ฐานทัพอากาศเซลัด ใกล้เมืองฮอม นอกจากนี้ครับ วิดีโอยังแสดงการฝึกบินและการฝึกยิงขีปนาวุธจากเฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-8 และ Mi-24 อีกด้วย โดยในเดือนมกราคม พศ 2568 สำนักข่าวได้รายงานว่า อดีตกลุ่มกบฏซีเรียของกลุ่มเฮยัส ทาลีออซามาม หรือ HTS ได้เริ่มจัดตั้งหน่วยการบินของกองทัพ ช่างเทคนิคและผู้เชี่ยวชาญ เริ่มซ่อมแซมเฮลิคอปเตอร์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในฐานทัพที่รัฐบาลควบคุม หลังจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่สร้างความเสียหายอย่างหนักหลายครั้ง ต่อสนามบินและท่าเรือของซีเรีย วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติการนี้ คือการเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของรัฐบาลซีเรียชุดใหม่ ให้อยู่ระดับที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจคุกคามอิสราเอลได้ การโจมตีเกิดขึ้นทันทีที่ฐานทัพตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังกบฏในขณะนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรือขีปนาวุธของกองทัพซีเรียที่ท่าเรือลาตาเกียถูกทำลาย รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศ และเฮลิคอปเตอร์โจมตีจำนวนมาก ที่ฐานทัพอากาศเมสเซ ในกรุงดามัสกัส อย่างไรก็ตามครับ ในเดือนมีนาคม พศ 2568 กองทัพของรัฐบาลซีเรียชุดใหม่ ซึ่งจัดตั้งจากกลุ่มกบฏในอดีต ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-24 เป็นครั้งแรก ในการต่อสู้กับผู้สนับสนุนของอัสซาดในจังหวัดลาตาเกีย ซึ่งเป็นจังหวัดชายทะเล ต่อมาในเดือนกรกฎาคม มีการปะทะกันอย่างรุนแรง ระหว่างกลุ่มติดอาวุธชาวดรูซและชาวเบดูอินปะทุขึ้น ในภูมิภาคซูเวดาทางตอนใต้ของซีเรีย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 1,000 ราย และทำให้ผู้คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยเกือบ 130,000 ราย นั่นทำให้กองกำลัง IDF ที่มีชาวดรูซจำนวนมากเข้าแทรกแซงโดยการส่งกำลังเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่เข้าไปในพื้นที่ ดังนั้น กองกำลัง IDF จึงไม่อาจปล่อยให้ซีเรียมีกองกำลังรบทางอากาศได้ และทันทีที่มีการปล่อยวิดีโอดังกล่าว ในวันที่ 8 กันยายน กองกำลัง IDF ก็ส่งเครื่องบินรบไปถล่มที่เมืองฮอม ปาเมล่า และลาตาเกียทันที ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินทั้ง 3 แห่ง มีเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวประจำการอยู่ที่นั่น โดยทั้ง 3 แห่งหากอิสราเอลปล่อยไว้ ตุรกีอาจสนับสนุนเครื่องบินรบมาประจำการที่นั่น ซึ่งจะทำให้อิสราเอลมีความยุ่งยากในการปกป้องตัวเองและชาวดรูซ และหลังจากการโจมตีทางอากาศดังกล่าวเพียง1วัน รัสเซียได้ส่งคณะทูตเยือนซีเรียประกอบด้วย บุคคลสำคัญทางการเมือง เศรษฐกิจ และความมั่นคง เหตุผลก็เพื่อต้องการมีอิทธิพลเหนือซีเรียอีกครั้ง เพราะตอนนี้อันซาราพึ่งพาตุรกีเป็นหลัก และต้องการให้ซาอุดิอาระเบียเป็นคนกลาง พาเข้าหาสหรัฐอเมริกา เพื่อเสนอสัมปทานน้ำมันและทางผ่านท่อส่งก๊าซจากตะวันออกกลางสู่ยุโรป ซึ่งนั่นจะทำให้รัสเซียสูญเสียรายได้จำนวนมหาศาล การเสนอตัวเข้ามาช่วยซีเรียนั้นครับ ด้วยเหตุผลทางความมั่นคงจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของอันซาร่า โดยเมื่อวันที่ 12 กันยายน ประธานาธิบดีอามัด อันซาร่ากล่าวว่า ซีเรียกำลังเจรจากับอิสราเอลเพื่อบรรลุข้อตกลงด้านความปลอดภัย ซึ่งจะทำให้อิสราเอลถอนกำลังออกจากพื้นที่ที่ยึดครองไว้ หลังจากการโค่นล้มประธานาธิบดีบาซาอันอาซาดในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ขณะที่กองกำลังที่นำโดยกลุ่มอิสลามโค่นล้มอันอาซาดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม อิสราเอลได้ส่งทหารไปยังเขตกันชนที่สหประชาชาติตรวจการบนที่ราบสูงโกลัน ซึ่งแยกกองกำลังอิสราเอลและซีเรียออกจากกันตั้งแต่การสงบศึกที่เกิดขึ้นหลังสงครามในปีค.ศ. 1973 อิสราเอลยังได้โจมตีทางอากาศหลายร้อยครั้งต่อเป้าหมายในซีเรียและรุกล้ำเข้าไปในภาคใต้มากขึ้น ทางการซีเรียชุดใหม่ยังไม่ได้ตอบสนองต่อการโจมตีเหล่านี้ อิสราเอลเชื่อว่าซีเรียได้ถอนตัวออกจากข้อตกลงถอนทหารปีค.ศ. 1974 หลังจากการล่มสลายของอันอาซาด แต่รัฐบาลใหม่ซีเรียมองครับว่าข้อตกลงถอนทหารปี 1974 ยังคงอยู่ ขณะนี้กำลังมีการเจรจาข้อตกลงด้านความปลอดภัยเพื่อนำอิสราเอลกลับไปสู่จุดเดิม เยรูซาเล็มและดามัสกัสไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูต โดยทั้งสองอยู่ในสถานะสงครามทางเทคนิค เนื่องจากซีเรียเข้าร่วมกับประเทศอาหรับอื่นๆในการพยายามทำลายอิสราเอลในสงครามประกาศอิสรภาพของอิสราเอลท่ามกลางการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกาที่กำลังดำเนินอยู่ รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลคาตได้ประกาศเมื่อปลายเดือนที่แล้วว่ากองกำลัง IDF จะยังคงประจำการอยู่ในซีเรียเพื่อป้องกันภาคเหนือ โดยกล่าวว่าความจำเป็นที่อิสราเอลต้องรักษาสถานะอยู่ที่นั่นถือเป็นบทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม กองกำลังอิสราเอลได้ถูกส่งไปประจำการที่ฐานทัพ 9 แห่งในภาคใต้ของซีเรียนับตั้งแต่อัลอาซาดพ่ายแพ้ โดยส่วนใหญ่อยู่ในเขตกันชนที่สหประชาชาติลาดตระเวนตามแนวชายแดน กองกำลังได้ปฏิบัติการในพื้นที่ลึกเข้าไปในซีเรียประมาณ 15 กิโลเมตรโดยมีเป้าหมายเพื่อยึดอาวุธที่อิสราเอลระบุว่าอาจเป็นภัยคุกคาม ต่อประเทศหากตกอยู่ในมือของกองกำลังของศัตรูเช่นเดียวกับกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในสมัยอัสซาด อย่างไรก็ตามครับแม้ซาร่าจะอ้างถึงบทบัญญัติข้อตกลงที่ทำไว้ในข้อตกลงถอนทหารในปีค.ศ. 1974 แต่แอดมินเชื่อว่าอิสราเอลจะไม่ถอนทหารไปง่ายๆเนื่องจากซาร่าต้องการพื้นที่ราบสูงโกลันคืนเนื่องจากเป็นบ้านเกิดของซาร่าขณะที่ชาวดรูสก็ไม่ยอมอยู่ภายใต้อันซาร่าซึ่งให้การสนับสนุนชาวเบดูอินขับไล่ชาวดรูสออกจากทางตอนใต้ ก็ให้คิดดูเอาครับว่าขนาดเลบานอนอิสราเอลก็ไม่ได้ถอนกำลังจากชายแดนทั้งสองเช่นกันรบกันไปเรื่อยๆอิสราเอลมีแต่ขยายดินแดน buffer zone ไปเรื่อยๆเพราะอะไรหรือครับก็เพราะกองกำลังเฮซบอลเลาะห์ที่อยู่ในดินแดนเลบานอนและกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในซีเรียที่จ้องจะรวมกำลังกันถล่มอิสราเอลเหมือนเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมนั่นแหละครับ ขณะที่ไทยเราก็เหมือนกันมีประเทศที่ไม่ขอเอ่ยนามจ้องที่จะฮุบดินแดนไทยเราทุกเมื่อด้วยวิธีการต่างๆนานานี่ถ้าทำกำแพงกั้นตัดถนนรอบชายแดนหรือขยายเขตพื้นที่กันชนออกไปบ้างจะเป็นอย่างไรอันนี้คือคำถามนะครับว่าสามารถทำได้โดยชอบธรรมหรือไม่ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ